Hey girl, you know you drive me crazy. One look puts a rhythm in my hand. Still will never understand why you hang around. I see what's going
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ คือก็จะมาแจ้งเรื่อง เปลี่ยน แชแนล แล้วนะครับผม อ่าฮะ ผมก็จะมาแจ้งเปลี่ยน แชแนล แหละคือ เดี๋ยวเข้า แชแนล เก่าก่อนอยู่ไหนเอ่ย หานะฮะนี่คือ แชแนล เก่าผม นะครับผมมี Subscribe สิบเอ็ด นะฮะ Subscribe สิบเอ็ด นะฮะ เอ่อ ก็ประมาณว่า คือ ก็ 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 ก็เปลี่ยน แชแนล อ่ะ คือ ไอ้ แชแนล เนี่ย เออ โทษ โทษ เดี๋ยว ไอ้ แชแนล ใหม่เนี่ย ผมก็ อาจไป ประมาณแปดมั้ง แปดคลิปแล้วนะฮะ ประมาณนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้า สิบห้ามั้ง ประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ได้ทำการอัพไปแล้ว สิบห้า คลิปนะครับ โดยประมาณนับแต่ แล้วก็ ไอ้ แชแนล ก่อนเนี่ย ผมลืม ผมลืมบอกว่าผมเปลี่ยน แชแนล นะครับ ก็เลยมาแจ้งวันนี้นะครับ Subscribe สิบเอ็ด นะครับ ก็ให้มาเข้าที่ LenKung แชแนล ใหม่นะครับ ผมก็ได้ก็ อาจจะ ก็สามารถมาดูคลิปใหม่ของผมกันได้นะครับ อือหือ ก็ได้ทำการเปลี่ยน แชแนล ไปแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ
Your door. If love is what you need, a soldier I will be.